สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานดำรงสถิต ถนนเจริญกรุง ด้านล่างก็เป็นคลองโอ่งอ่าง ตรงนี้ก็เป็นช่วงในเฟสที่หนึ่ง ก็จะเริ่มตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงสะพานพระปกเกล้า จนมาถึงสะพานดำรงสถิต ถนนเจริญกรุงเป็นป้ายที่เขาติดไว้นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดิน แต่เท่าที่ผมผ่านมาบ่อยๆนะครับ ก็เงียบเหงาไปนะ ตลาดที่เคยมีคนเดินไปเดินมานะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้จัดแล้วนะ ด้านซ้ายก็เป็นแยกสามยอดนะครับ มองไกลๆเห็นสถานีสามยอดของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และด้านขวารถก็จะมุ่งหน้าไปทางแยก เอส เอ บี คลองถม แล้วก็เสือป่าตามลำดับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูคลองโอ่งอ่างที่มีการปรับปรุงในช่วงเฟสที่สอง ซึ่งงานก่อสร้างก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ โดยผมคาดว่าน่าจะเสร็จก่อนวันลอยกระทงนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาดูนะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับคลองโอ่งอ่างในช่วงเฟสที่สองสำหรับในช่วงเฟสที่สองนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุง จนไปถึงสะพานสมมติอมรมาก ถนนบำรุงเมืองนะครับ แถวแถวแยกประตูผี มีระยะทางประมาณหกร้อยกว่าเมตรน้ำในคลองตอนนี้ดูแล้วค่อนข้างดีนะ เนื่องจากมีการระบายน้ำนะครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยา คลองโอ่งอ่างก็เป็นคลองที่ฝั่งด้านใต้นะครับ จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งสะพานพระปกเกล้า แล้วก็ขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับ ไปเชื่อมกับคลองบางลำพูบริเวณแถวปากคลองมหานาค หรือว่าสะพานผ่านฟ้า ไปด้านทิศเหนือ เชื่อมต่อกับคลองบางลำพูไปสิ้นสุดที่บริเวณแถวสวนสันติชัยปราการ แม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศเหนือ ล่าสุดนะครับสำหรับในเฟสที่สองการปรับปรุงคลองอ่างตอนนี้เขามีการปรับพื้นทางเดินนะ ด้านข้างนะครับที่ต่อมาจากเขื่อน ติดตั้งระบบไฟส่องสว่าง จะมีการปรับพื้นด้านข้างของทางเดินริมเขื่อนนะครับตั้งแต่สะพานดำรงสถิตจนไปถึงสะพานสมมติอมรมาก จะมีเสานะครับติดตั้งไฟส่องสว่าง เมื่อก่อนก็จะมี ของมากมายเลยนะครับ ผู้คนที่เขาอาศัยอยู่นะตึกแถวเนี่ยแหละเขาก็จะมี พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีโต๊ะบ้างสิ่งกีดขวางต่างๆวัสดุที่ไม่ได้ใช้บ้างมาวางสุมกันเต็มไปหมด ทางกรุงเทพมหานครนะครับพูดคุยกับ ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับให้เคลียร์พื้นที่ออกไป เพื่อจะทำเป็นทางเดิน ก็จะเป็นทางเดินเหมือนฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็นว่ามีทางเดินที่กว้างๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่ที่ยังทำไม่เสร็จก็คือฝั่งที่ผมเดินอยู่ตอนนี้ ตอนนี้มาเจอ คนเขาทอดแหอยู่นะครับ ได้ปลาสวายไปตัวหนึ่งแล้วก็เดินหายไปเลยนะ ผมจะเดินดูนะครับตั้งแต่สะพานดำรงสถิตจนไปถึงสะพานสมมติอมรมาก ในอดีตนะครับคลองโอ่งอ่างก็เป็นชุมชนค้าขายริมคลองที่มีเรือแล่นผ่านพลุกพล่านเป็นแหล่งค้าขายโอ่งเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญและก็ชาวจีนจึงเป็นที่มาของชื่อคลองโอ่งอ่าง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติปัจจุบันก็เป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างเขตพระนครกับเขตสัมพันธวงศ์ และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทางกรุงเทพมหานคร ได้จัดสัมปทานให้เอกชน ในการบริหารจัดการพื้นที่การค้าเป็นระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งในเวลานั้นได้มีการลุกล้ำก่อสร้างโครงสร้างเหล็กปิดทับคลองโอ่งอ่างสร้างเป็นร้านค้ามีสินค้าประเภทของเล่นและเกมต่างๆกว่า ห้าร้อย ร้านค้า ย่านการค้าบริเวณนี้ หลายคนนะครับก็เรียกกันติดปากว่าตลาดสะพานเหล็ก ตั้งอยู่ช่วงบริเวณสะพานภาณุพันธ์ กับสะพานดำรงสถิตชื่อสะพานเหล็กนะครับก็มาจากสะพานดำรงสถิตนะสะพานดำรงสถิตชื่อเดิมของเขาก็คือสะพานเหล็กนะครับ ร้านค้าที่ขาย ก็จะขายเกี่ยวกับวิดีโอเกมบ้างนะมีโมเดลตุ๊กตาเครื่องใช้ไฟฟ้าซีดีแล้วก็สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์รวมถึงสื่อลามกอนาจารนะครับอีกเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นแหล่งการค้าที่เป็นที่รู้จักกันดีแต่เมื่อหมดสัญญานะครับทางพ่อค้าแม่ค้า ก็ยังอยู่กันนะ ยังทำมาค้าขายอยู่ในพื้นที่โดยตลอดไม่ยอมย้ายออกไปไหน ตั้งแต่ปีพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรุงเทพมหานครก็มีนโยบายที่จะจัดระเบียบผู้ค้าสะพานเหล็กโดยได้มีจดหมายไปถึงกลุ่มผู้ค้าสะพานเหล็กให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกแต่ก็ติดขัดนะครับด้วยสาเหตุหลายประการนะครับมากมายเลยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากทางพ่อค้าเนี่ยแหละไม่ยอมย้ายออกไปจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างและร้านค้าที่รุกล้ำคลองโอ่งอ่างทั้งหมด ตามมติคณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์และย่านเมืองเก่าโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์คืนพื้นที่คลองประวัติศาสตร์และพื้นที่สาธารณะให้กับประชาชนรวมไปถึงพัฒนาระบบการระบายน้ำให้ดีขึ้นซึ่งร้านค้าต่างๆที่รื้อย้ายออกไปนะครับส่วนใหญ่ก็ไปเช่าพื้นที่ห้างเมกาพลาซ่าอยู่ศูนย์การค้าเมกานะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามคลองโอ่งอ่างนะอยู่บริเวณถนนมหาชัยเพื่อทำการค้าต่อไปปัจจุบันคลองโอ่งอ่างก็มีความสวยงามได้ปรับปรุงในเฟสแรกในด้านทิศใต้นะครับช่วงสะพานโอสถานนท์ติดกับสะพานพระปกเกล้ามาจนถึงสะพานดำรงสถิตตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงในเฟสที่สองนะครับใกล้เสร็จแล้วนะซึ่งเป็นด้านที่อยู่ในฝั่งด้านทิศเหนือช่วงสะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุง ไปจนถึงสะพานสมมติอมรมากถนนบำรุงเมือง ตอนนี้ผมก็เดินผ่านสะพานระพีพัฒนภาคมาแล้วนะครับ สะพานระพีพัฒนภาคก็อยู่ตรงถนนหลวงนะบริเวณแถวแยกเรือนจำ ด้านหน้าของผมก็จะเป็นสะพานสมมติอมรมากตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ปรับพื้นนะครับทางเดิน ด้านข้างริมเขื่อน ฝั่งตรงข้ามผมนะครับก็เรียกว่าเป็นท่าน้ำนะ สำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่น นำเรือคายักนะครับ พายเรือเที่ยวหรือว่าเวลามีเทศกาลประจำปีต่างๆอย่างเช่นวันลอยกระทงนะ บริเวณจุดแบบนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สำหรับให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้มาลอยกระทงกัน เท่าที่มองตอนนี้ในส่วนตัวเขื่อนนะครับผนังด้านข้างนะครับกันตกตอนนี้ก่อสร้างเสร็จแล้วนะทางเดินก็เสร็จแล้ว จะเหลือในส่วน ที่มีการปรับปรุงทางเดินนะครับแล้วก็ติดไฟส่องสว่าง ดูแล้วไม่น่าเกินช่วงประมาณวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับงานน่าจะเสร็จนะน่าจะมีการจัดงานลอยกระทงได้นะครับ ในเฟสที่สองต่อไปก็จะเดินยาวเลยนะ ตั้งแต่ช่วงสะพานโอสถานนท์นะครับแถวสะพานพระปกเกล้านะทางด้านฝั่งทิศใต้ต่อไปก็จะยาวนะครับจากสะพานดำรงสถิตมาจนถึงสะพานสมมติอมรมากเลยนะถนนบำรุงเมืองนะครับหรือว่าประตูผี ทำให้บรรยากาศย่านนี้คึกคักได้อีกนะ เดินเที่ยวริมคลองนะครับมากิน ผัดไทยประตูผีได้ ยืนอยู่บนสะพานสมมติอมรมากนะครับ ก็เป็นถนนบำรุงเมือง งานก่อสร้างก็เรียกว่าเสร็จ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เหลืออีกไม่มาก ด้านขวาของผมก็เป็นแยกสำราญราษฎร์นะครับตรงนี้ไม่มีทางเท้านะครับแต่ทางกรุงเทพมหานครนะแล้วก็นำที่กั้นนะครับมากั้นให้คนเดินสะดวกผมว่าตรงนี้ดีมากๆนะ นะครับทำให้แยกระหว่างรถกับคนเดินนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับทางเท้าถ้ามีก็แคบนะหรือบางจุดเนี่ยไม่มีทางเท้าเลย ตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นคลองมหานาค สะพานผ่านฟ้า ก็ไปเชื่อมกับคลองบางลำพู คลองโอ่งอ่างก็มีตึกเก่าๆนะครับ เป็นตึกที่บางหลังนะครับเป็นร้อยกว่าปีนะ เป็นตึกเก่าคลาสสิกนะครับ เราสามารถจะเดินดูบรรยากาศตึกเก่าๆได้นะ หามุมถ่ายภาพสวยๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันงานก่อสร้างคลองโอ่งอ่างในเฟสที่สองช่วงสะพานดำรงสถิตจนมาถึงสะพานสมมติอมรมารค ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ